สวัสดีค่ะหมอลำธิดาพรค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดงานค่ะ เนื่องจากจิฟ้อนรำทำเพลงอยู่ในห้องแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ตลาดนัดค่ะมาขายของขายปลาทูคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่ได้เอาลำโพงมานำเด้อ บ่ได้ฟ้อนให้เบิ่ง ตลาดนัดค่ะ โอ้ยแดดก็ได้แดดพอซุ่มเล่า แดดพอปวดร้าว ลอยข่อยเก็บโฮมแล้วก็แดดกลัวหน้าผากข่อยนี่คุณน่ะ เบิ่งพระอาทิตย์ดวงที่สองค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศดีจ้าบรรยากาศดี เปิดพัดลมเย็นสวยสวยบ่ได้ ลมเย็นธรรมชาติดอกค่ะ ไม่บ่มีงานล่ำค่ะ ช่วงนี้ติดโควิดค่ะก็มาขายของปกติเด้อ ขายปลาทูคือเก่าจ้า FC บางคนมันก็ว่าอ๋อรู้ละ ว่าทำไมถึงชื่อนางฟ้าปลาทูสัน ขายปลาทูนี่เองจ้ะแมนจ้ะอาชีพหลักก็คือขายปลาทูทุกวันจ้ะถ้ามีงานล่ำก็ไปถ้าบ่มีงานเข้ากับมาขายของปกติเนาะ บางคนมันก็ว่า นางฟ้าปลาทูเจ้ามีความสามารถหลายเจ้าคือบ่เป็นไปเป็นเซลล์ขายรถว่าซั่นเอาก็บ่มักไหมค่ะบ่มัก ชอบร้องชอบรำ ก็เลยมาลองหัดเบิ่งค่ะบ่ต้องแนะนำอาชีพไปข่อยหลายหลายอันดอกค่ะข่อยมากข่อยก็สิสรรหาเองดอกค่ะ อันนี้คือชอบแล้วนะคะ มื้อนี้มวยผมมาปั่นผู้สาวอันนั้นพุ่นแล้ว มวยผมงามบ่ค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปดูปลาทูกันนะคะ ดูปลาทูธิดาพรค่ะคุณนะ อันนี้คือกระจกประจำกายค่ะส่องทุกวันส่องทุกมือค่ะเมื่อใดบ่พกกระจกมานี่บ่เป็นตะยูค่ะคันลืมอยู่บ้านก็กลับขึ้นเมื่อเฮือนไปเอา กล้องกระจกกล้องทางสำอางขาดไม่ได้ค่ะ ก็คืออันนี้แหละกระจกสีชมพูอะเจาะนี่แหละร้านก็เป็นสีชมพูอองตรองเหมือนแดเห็นบ่ค่ะ ผ่าห่อนี่ก็เป็นสีชมพู ปลาทูจ้า ปลาทูนะคะ นางฟ้าธิดาพรวงเล็บขายปลาทูค่ะ เยี่ยมชมตลาดนัดนะคะ โอ้ยแดดแง่ตาข่อยละล่ะพี่น้อง แดดเบิดมือเม็ดเว้นคัก แดดแง่ตาคัก แล้วจะเห็นตีนกาหมอลำธิดาพร เอาแต่อ้อขายเบิดแล้วบ่
เมื่อแล้วจ้า
มาสร้างว่าให้เบิดนี่จาก หมอลำ มันนี่จากหมอลำ
หมอลำกับหมอลำมื้อนี้เมียไปเลี้ยงกับตัว
เอาเป็นวิดีโอข่อยมันเล่นบ่นี่โอเล่นอยู่เล่นอยู่ไปเลื่อมเบิ่ง หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตา ดูด้านหลังค่ะด้านนี้ก็คุณละแม่ค่ะ ด้านหลังก็ฮู้ นู่นค่ะ อุ่น ด้านหลังธิดาพรค่ะ อันนี้คือด้านหลังหน่วยโภชนาการของเรานะคะ คือแม่แปรค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ อันแม่ค่ะ คนนี้นักกินแซ่บแซ่บค่ะ เนี่ยแม่แปรผู้ใส่อันนั้นเสือสีม่วงๆค่ะเอาตาอ้อ อันนี้ FC ของ หมอลำธิดาพรค่ะ คนนี้แหละที่ขอหมอลำฟังทุกวันค่ะอยู่ร้านใกล้ๆกัน ขอฟังหมอลำทุกมื้อทุกมื้อมื้อนี้บ่ได้เอาหมอลำมาให้เราฟังค่ะ เพราะว่าย่านฝนตก หมู่บ้านนี่ก็ฝนตกค่ำลำโพงธิดาพรค่ะมื้อนี้ธิดาพรก็เลยบ่เอาลำโพงมาจ้ะ ไปไหนแล้วตาอ้อ
แล้วจะกลับบ้านแล้ว
ตาอ้อจะกลับบ้านแล้วค่ะนี่ FC ค่ะ อายุ 74 ปีนะจ๊ะ แข็งแรงดีอยู่จ้า โอ้ยเดนอ สาวหมอลำผู้นี้ เมื่อก่อนล่ำลองให้ฟังละค่ะ เดี๋ยวหาทองก่อนล่ำไม่อยู่กำลังหัดทองก่อนขึ้นก่อนไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ช่อง YouTube นะจ๊ะครูหนองอินดี้ แล้วก็ช่องของธิดาพรน้ำค่ะ วันนี้เราก็เข้ากับทักทายกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ตลาดนัดค่ะธิดาพรมาขายของตัวมือค่ะ มาหาเงินทุมือจ้าถ้ามาขายของซุมือเอาเงินไปไว้ใส่ค่ะ งวดรถค่ะ งวดรถค่ะ มีแต่งวดรถค่ะ สมซื้ออยู่หรอกค่ะรถ มีแต่แนวรถค่ะ เอาไป เสียงวดรถเบิดดอกไม่ได้ใส่ <laughs> ลีลาวดีมาแล้ว เจ๊ไปซื้ออะไรมา
ซื้อยาให้ลูกสาว
ใครเป็นอะไรไม่สบาย
หมาแม่
โอ้ย ลูกสาวพะนะขอกะว่าเป็นคน อะไรแท้มันเป็นหมาสี่ขาจ้ะนี่ ไปแล้วค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ปิ๊ว